ฮัลโหล สวัสดีค่ะ น้ำนะคะ ที่เห็นปิดหน้าปิดตาอย่างนี้ ไม่ใช่อะไรนะคะ พอดีมาย้ำปากที่ไปทำมาค่ะรอบสองแล้วนะ แต่ว่าคิ้วโอเคแล้วค่ะ ก็ มาย้ำปาก พอดีปากมันไม่ค่อยเสมอกันนะคะ ก็เลยมาย้ำอีกรอบหนึ่งโอเค ดีจะมาอัปเดตวิดีโอให้ดูกันนะ ว่า <laughs> มันจะเป็นยังไง มันก็ไม่ค่อยบวมเหมือนคราวที่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เพราะว่าคราวที่แล้วมันจะบวมกว่านี้ค่ะ แล้วก็ให้พี่เขาเติมช่วงข้างบนนี้ด้วย แล้วก็ข้างล่างนี้ด้วยอะค่ะ แต่ถ้าถามว่าเจ็บไหม เจ็บมากรอบนี้ โอเค เดี๋ยว ต้องรอให้แผลหายนะคะ ประมาณน่าจะ ประมาณ15วัน10วัน15วันแผลก็น่าจะหายแล้ว เพราะว่าพี่เขาบอกว่า รอบเนี้ยสักไปแล้วอะ มันจะเป็นแผลเยอะ มันจะเป็นแผลเยอะกว่าตอนแรกที่เรามาสัก เพราะว่ายังไงอะคะ รอบแรกที่เรามาสักใช่ไหม มันจะบวม แต่ ที่ลอกไปแผลที่ลอกไป มันไม่ค่อยเหมือนกับ เห็นเพื่อนๆที่ไปทำ ที่แถวอื่นเงี้ย แล้วมันเป็นหนองเป็นอะไรเงี้ย แต่ของอะไม่เป็นก็คือมันจะลอก โอเค ตอนนี้น้ำขับรถอยู่ โอเค กำลังจะกลับแล้ว จะบอกว่าร้อนมาก จะบอกว่าร้อนมากเลย โอเค ค่ะ จะลืมเลย โอเคแต่ถ้า อาการมันยุบแล้วอะไรแล้วเดี๋ยวจะอัปเดตแล้วก็รีวิวไปให้เพื่อนๆดูที่ ชอบความสวยความงามนะคะ โอเค บ๊ายบายค่ะ